I'm a fire starter, make your blood run faster. I melt hearts.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับไอเดีย Beauty Junkie นะคะ คราวนี้จะมาถึงตอน Makeup Starter Kit for Beginner นะคะ เป็น Makeup Set ที่เดียคิดว่ามือใหม่ทุกคนควรจะมีเลย เราไปเริ่มกันเลย เริ่มแรกเป็นรองพื้นนะ เดี๋ยวแนะนำ Bourjois Healthy Mix Serum สีที่เดียใช้คือสีวานิลานะ ก็เขาก็มีสีให้เลือกหลายสีอยู่นะ มีขายที่วัตสัน ไปเลือกดูกันได้ เวลาลองก็ลองที่หน้านะ อย่าลองที่นี้ เรารู้ ลองที่หน้า อย่าลองที่นี่ โอเค เป็นรองพื้นที่ให้การปกปิด sheer to medium นะ คือปกปิดน้อย <laughs> ถึงปานกลางนะ ก็คือจะเวลาปกปิดไม่ได้ปกปิดแบบตึ้มแบบ full coverage แต่ปกปิดให้แบบเห็นผิวจริงด้วย มันจะได้ดูแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ แล้วก็เนื้อที่ได้ออกมานะ ลุคที่ได้ออกมาเป็นลุคแบบ dewy glow อะไรเงี้ย ไม่ matte นะ ราคาอยู่ที่ 600 กว่าบาท มาต่อกันที่คอนซีลเลอร์เนาะ คอนซีลเลอร์ที่เดียแนะนำก็คือ Lasting Perfection Ultimate Wear Concealer จาก Collection นะคะ ประเทศไทยนำเข้ามาขายแค่ 3 สี มีขายอยู่ที่บูธนะ มีสี Fair Cool Medium แล้วก็ Warm Medium เดียเลือกสี Warm Medium มาไว้ปกปิดรอยสิวอะไรอย่างงี้ ดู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  ก็เนียนอยู่นะ ใต้ตาน่าจะใช้สี Fair แต่ว่าถ้าเกิดเลือกอันนึงก็เลือกอันนี้ก็ได้มาแบบมันก็ถูถ่ายไปได้นะ ราคาอันนี้อยู่ที่ 279 บาทนะ อยู่ที่บูธต่อมาที่แป้ง Rimmel Stay Matte สี 001 Transparent นะคะ ความจริงเขาก็มีให้เลือกหลายสีนะ แต่ว่าสี Transparent ก็คือจะเป็นสีที่โปร่งแสงใช่ไหม มันจะไม่ทำให้สีรองพื้นที่เราทาไปก่อนนั้นเนี่ย เปลี่ยน แต่จะเป็นแบบการเซตให้มันอยู่กับที่ไม่ไหลอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะทำให้หน้าไม่มัน ตัวนี้ต้องสั่งจากเว็บเอานะ ประมาณ 200-300 เพราะว่ายังไม่มีขายในไทยเตื้อ ยังไม่มีเคาน์เตอร์ในไทยเตื้อ ต่อมากันที่คิ้วนะคะ คือ 17 3D Brows and Nose Creator แต่อันนี้อย่างที่เขาบอกเป็น Brow and Nose นะคะ คือเขียนคิ้วก็ได้ ไล่ดั้งก็ได้ แต่เดี๋ยวก็เอามาทำเป็นแบบ contour อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ราคา 295 บาท ขายที่บูธเหมือนกัน ไปดูกันได้ จะมีสีไฮไลท์1สี สีน้ำตาล กลางๆ1สีกับน้ำตาลเข้ม1สีนะ คือแบบดีอะไปลองเล่นกันได้เลย ต่อมากันที่แต่งตากันดู คือเดียไม่มี palette อยู่กับตัว แต่ว่า เห็นมาละ ดูมาละ ไปลอง swatch ดูละ ก็คือดีงาม เป็น palette อายแชโดว์ของ Collection นะ น่าจะเป็นตัวที่เป็นนูดอะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ราคาไอ้ palette อายแชโดว์นั้นอยู่ที่ 429 บาท ต่อมากันที่ขนตา ขนตาความจริง Drugstore ก็มีแบบดีๆหลายตัว ไอ้ L'Oreal 4D Architect Lash อะไรนั้นก็ดี แต่เดียชอบตัวนี้คือ Maybelline The Hyper Curl Volume Express Waterproof นะคะ คือเวลาเลือกซื้อ มาสคาร่าเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย ต้องเลือกซื้อที่เป็น waterproof นะ เพราะแบบ ไอ้ถ้าเกิดไม่เป็น waterproof นี่คือแบบ มันไม่ไหวจริงอะมันแบบไม่สามารถแบบ โอ้โห เอาละ เดี๋ยวแบบไหลละ เดี๋ยวเปื้อนละ waterproof ก็ดี ราคา Maybelline ตัวนี้อยู่ที่ 149 บาท ต่อมากันที่ลิปสติกนะคะ ลิปสติกเดี๋ยวจะแนะนำ2ยี่ห้อก็คือ Wet n Wild แต่อันนี้คือเดียทำหายไปไหนไม่รู้ แต่คือชอบมากสี Bare It All Bare It All นะ คือแบบโอ้เป็นสีนูที่แบบโอ้ยรักมาก แต่ทำหายไปไม่เป็นไรกำลังฝากเพื่อนซื้อ แล้วก็อีกยี่ห้อคือ Revlon นะคะ Revlon ก็ทำลิปสติกออกมาหลายรุ่นเหมือนกัน รุ่นแบบรุ่นเนื้อ matte เนื้อ shiny อะไรเงี้ย แต่ที่เดียชอบชอบชอบที่สุดเลยก็คือ Revlon Matte Lipstick สี 004 Pink About It คือสีที่เดียทายตอนนี้ ดู คือมันแบบ ดีงามอ่ะ สวยอ่ะ สวย แก้มนะ แก้มที่เดียเลือกมาก็คือของ NYX นะคะ คือ NYX เขามีทั้งครีม blush แล้วก็เป็นปัดแก้มแบบผงธรรมดา แบบแป้งสิแบบผงแหละ แบบแป้งธรรมดา สีที่จะใช้วันนี้นะคะ ที่อยู่บนแก้มในตอนนี้คือ Tea Rose นะคะ CB03 ก็ไปเลือกกันได้ราคาอยู่ที่295 บาท ในเชียงใหม่เคาน์เตอร์นี้จะมีอยู่ในเซนเฟสนะ แล้วก็มีอยู่ที่เมย่าด้วย เมย่า ต่อมันที่แปรงแต่งหน้านะ แปรงแต่งหน้ายี่ห้อที่เดียคิดว่าเอ้ยดีอ่ะ ก็คือ Real Technique นะ คือ Real Technique เขาจะมีขายอยู่ที่บูธเหมือนกัน ก็จะมีหลายคอลเลกชันนะ แต่เดี๋ยวว่า beginner น่าจะเป็นเนี่ยคอลเลกชันนี้ core collection แปรงสองแปรงที่เดียชอบจากคอลเลกชันนี้ก็คือแบบสองแปรงนี้ แปรงแรกเป็น buffing brush คือเป็นแปรงที่เอาไว้ลงรองพื้นก็ได้ ลงครีม brush ก็ได้ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมอะคือแบบดีมันจะแบบเนียนไปกับผิวเราเลยเงี้ย ก็ไปดูกันได้ ส่วนอีกแปรงนะเป็นแปรง contour brush แต่ความจริงจะเอามาลงไฮไลท์ก็ได้ ลง contour ก็ได้ใช่ไหมเอามาไลท์ดังก็ได้ก็แบบบีบแปรงเงี้ยแล้วก็ คือดีอ่ะ เลือกซื้อกันได้ เซตนี้อยู่ที่ราคา 995 บาท ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับMakeup Starter Kit for Beginner ที่เดียคิดว่าทุกคนที่เป็นมือใหม่ ควรมี ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามกันด้วยด้านล่างนี้ subscribe มาเลย ส่วน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เดียพูดถึงเดี๋ยวเดียจะเขียนให้ใน description box ด้านล่างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันที่หน้า บ๊ายบาย
I'm a fire starter. Make your blood run faster. I melt hearts.